สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกันกับแมวคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เลิกงานแล้วก็พาลูกจัดต้นคริสต์มาสเนาะค่ะ ช่วงฤดูกาลเทศกาลของ Sinterklaas ผ่านพ้นไปแล้วนะคะแมวก็สิขึ้นภาพให้พี่ๆน้องๆได้ชมเนาะค่ะว่า Sinterklaas เป็นจั่งใดบ่แม่น Santa Claus เด้อค่ะอย่าหลงกันเด้อค่ะคนละอย่างนะคะ นี่เดี๋ยวแมวขึ้นภาพให้เบิ่งให้ชมเนาะค่ะ
อุ้ย อุ้ย มีอะไรมั่ง
Now let's get
ดูสิเขากินหมดไหม
หมด หมดหมดเลย
ไหนดูสิ
แล้วก็เอาก็อีก
อุ้ย
หนูไปขี้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปบอกป๊าของขวัญมา
โอเค ปวดขี้
อันนี้ก็เป็น เกี่ยวกับเทศกาล Sinterklaas นะคะที่อลิซาวาดรูปของขวัญที่เจ้าของอยากได้แล้วก็เอาไปไว้ในรองเท้าเนาะค่ะพี่น้องเพื่อรอ Sinterklaas มาเอาของขวัญมาส่งเนาะค่ะก็สิมีแครอทมีเบียร์มี ผลไม้สักอย่างเนาะค่ะหรือน้ำก้อนน้ำตาลเนาะค่ะเพื่อที่เอาไว้ให้ ม้าของ Sinterklaas เนาะค่ะพี่น้องนี่ก็คืออีกเทศกาลหนึ่งเนาะจ้ะ
ค่ะ
เอาใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
เมื่อกี้เราหนูไปเรียนภาษากับยูอันอาลี
สนุกไหมคะเรียนวันนี้
เล่นหนึ่ง
โอเคค่ะเราจะเดินกลับหรือ
ปั่น
นั่งบนจักรยาน
ปั่น
โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แมวก็จะพาลูกมาเรียนหนังสือนะคะก่อนอื่นก็ จะขอ แวะไปดูไฟก่อนนะคะจะพาอลิซาไปดูไฟค่ะดูสิดูข้างหลัง จะพาไปดูไฟก่อนนะคะ ฝนก็ตกค่ะหยุดก่อนค่ะ ไปยืนดูตรงนั้นดูกล่องของขวัญสิ เดินเข้าไป ดูไปดูน้ำไปดูน้ำ
น้ำพุ ไม่มีปลาเลย
ไม่มี แมวก็เป็นอีกวันที่พาอลิซามาเรียนพิเศษนะคะ เห็นไหมตัวเล็กๆโบกมือก่อน ตอนนี้ก็เรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยพาแวะดูไฟในอำเภอเล็กๆของแมวก่อนนะคะ เป็นอำเภอเล็กๆนะคะ อันนี้อยู่กลางอำเภอนะคะ แต่อำเภอเล็กๆแต่มีทุกอย่างนะคะ ก็เลยแวะดูไฟแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็นิดๆหน่อยๆนะคะ กัน ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ มาดูกันว่าวันนี้ลิซี่ไปเรียนพิเศษกลับมานะคะ เพื่อไปเรียนออกเสียงเนาะ มาดูว่ายุบเขาให้อะไรเขาอยากจะอวดมากเลย โอเค เปิดเลยค่ะมิมี่ก็อยากจะเห็น มีอะไรนะ โอเค เอาเปิดเอา ไหน ไหน
ไม่ไปไม่ได้
นี่แต่สมุดเรียน โอ้
ไปไม่ได้
ฟอนซิน ไหนดูสิ อันนี้
ลูกศิล
Sinterklaas เห็นไหม นี่ครูก็จะมีของขวัญให้เด็กๆนะคะ ก็จะเป็นไข่ช็อกโกแลตนะคะ
ไม่สินเอามา
อ๋อ ซินฝากไว้ให้เหรอลูก
อือฮึ
คนที่นี่ Sinterklaas ก็จะมาก่อนคริสต์มาสนะคะ แล้วจะเป็นคริสต์มาสแล้วก็เป็น New Year นะคะ ก็จะเป็นปีใหม่นะคะ ก็จะมีอยู่3ฤดู3ประเพณีเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ Sinterklaas เนาะ แล้วก็หลังจาก Sinterklaas ปุ๊บ เราก็ถึงจะเริ่มประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวก็ให้ดูเนาะ จากคริสต์มาสแล้วก็จะเป็นฤดูกาลปีใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นประเพณีของที่นี่เนาะ แต่ตอนนี้ Sinterklaas ไม่ใช่ Santa Claus นะคะ อย่าสับสนนะคะ ของเบลเยียมจะกับเนเธอร์แลนด์ก็จะมี Sinterklaas มาก่อน Santa Claus นะคะเพื่อนๆ